คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาชีวิตเกษตรตามใจในต่างโลกตอนที่ 7 นะครับ แนะนำให้ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ และตอนนี้นะครับจากฤดูหนาวกำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะฮะผู้อาศัยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ก็ปรึกษากันทุกคนนะครับว่าจะตั้งชื่อหมู่บ้านว่าชื่อหมู่บ้านไทจูนะ แล้วตอนนี้ฮิราคุก็กลายเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้วนะ แต่ว่ากิจวัตรประจำวันของฮิราคุก็ยังเหมือนเดิมนะ และทันใดนั้นเองนะครับน้องแกรนมาเรียก็บินลงมานะฮะเรียกท่านฮิราคุคะบอกมีทูตจากอาณาจักรปีศาจมาค่ะไอ้เจ้าฮิราคุนี่ฮะทูตจากอาณาจักรปีศาจเหรอ และตอนนี้ทูตจากอาณาจักรปีศาจก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทูตก็แนะนำตัวนะครับบอกผมชื่อบีเซลครับอยากจะขอพบกับตัวแทนของที่นี่นะไอ้เจ้าฮิราคุก็ครับผมเองครับหัวหน้าหมู่บ้านก็แนะนำตัวนะครับบอกผมเป็นหัวหน้าหมู่บ้านครับชื่อฮิราคุครับไอ้เจ้าบีเซลก็บอกถ้างั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพนะมันก็รายเวทนะครับบอกเชิญรับของนี้ไว้นะครับเหมือนจะเป็นน้ำยาหรือว่าน้ำอะไรสักอย่างนะไอ้เจ้าฮิราคุก็โอ้ยขอบคุณสำหรับน้ำใจนะครับไอ้เจ้าน้องลูนี่ตาเป็นประกายเลยนะฮะทางด้านบีเซลบอกว่าองค์ราชามีข้อความมาว่าอยากหารือเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับฮิราคุก็นึกขึ้นมาได้นะครับบอกเฮ้ยน้องลูเคยบอกไว้นี่ว่าแบบน่าจะไม่ใช่ที่ดินของใครหรอกนะตรงนี้แต่ถ้าพูดถึงขอบเขตอิทธิพลก็น่าจะเป็นของราชาปีศาจละมั้งไอ้เจ้าฮิราคุก็คิ้วขมวดเลยนะครับบอก ในเมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องจ่ายค่าภาษีงั้นหรอไม่สิหรือว่าจะไล่ออกไปกันนะหรือว่าในจุดนี้เนี่ยควรจะขอคำปรึกษาจากลูหรือไม่ก็เทียกันนะน้องลูก็ขมิบตาใส่นะครับปิ๊งปิ๊งนะชูก้าชูก้าลูนไอ้เจ้าฮิราคุก็เอาล่ะตอนนี้ต้องแสดงจุดยืนในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านซะก่อนนะก็เลยพูดว่าถ้าหากว่ายอมรับเรื่องการที่เรามาอาศัยอยู่ที่นี่นะก็จะจ่ายภาษีให้เป็นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ก่อนอื่นเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับราชาปีศาจก่อนนะและอัตราภาษีที่เราจะจ่ายก็คือ 10% ไอ้เจ้าบีเซลได้ตาเบิกกว้างเลยนะครับไอ้เจ้าฮิราคุก็ชิบหายแล้วน้อยไปเหรอไอ้บีเซลที่บอกจะดีเหรอครับฮิราคุก็งงๆหน่อยนะครับก็ อยากให้มาเอาก่อนฤดูหนาวของทุกปีนะไอ้เจ้าบีเซลก็รับทราบครับจะจัดการตามนั้นนะและแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่นะฮะซึ่งอัตราภาษีก็คือ 10% ของผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้นะครับแต่จำกัดแค่ผลผลิตของการเกษตรนะครับไม่รวมพวกนมไข่น้ำผึ้งหรือว่าเหล้านะในกรณีที่ฝ่ายราชาปีศาจเนี่ยมีสิ่งที่ต้องการก็ให้ยื่นเรื่องเจรจามานะและตอนนี้ก็ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เจ้าบีเซลก็บอกถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับฮิราคุก็ให้ของฝากไปด้วยนะครับแล้วเจ้าบีเซลมันก็ไล่เวทกลับไปนะฮะพอบีเซลไปแล้วเนี่ยฮิราคุก็ถามน้องลูนะครับบอกเนี่ยโอเคแล้วใช่ไหมน้องลูก็บอกคิดว่าเป็นวิธีที่ไม่เลวเลยนะเพราะว่ามีการจ่ายภาษีฝ่ายนั้นก็เลยต้องคุ้มครองเรายังไงล่ะน้องเทียก็บอกแต่ถึงอย่างนั้น 10% งั้นเหรอคะปกติเนี่ยควรจะเป็น 50-60% ค่ะน้องแอนก็บอกนะครับการที่ให้มาเอาทุกปีเองก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าเป็นการบอกอ้อมๆนะว่าเราไม่ยอมรับให้มีการมาประจำอยู่ที่นี่น้องเรียก็บอกนะครับในเมื่อมาได้แค่ครั้งเดียวก่อนฤดูหนาวเนี่ยก็จะไม่สามารถวัดปริมาณการเก็บเกี่ยวได้อย่างแม่นยำค่ะซึ่งสรุปก็คือเนี่ยเราได้รับการคุ้มครองของกองทัพราชาปีศาจด้วยอัตราภาษีแค่ 10% เองนะดีไม่ดีในต่ำกว่า 10% อีกค่ะน้องแอนก็บอกสมแล้วที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านค่ะ <laughs> ในน้องลูก็บอกอุ้ยอีกอย่างนะของฝากติดไม้ติดมือจากฝ่ายนั้นน่ะก็คือยาสารพัดประโยชน์ที่จะกินหรือว่าทาก็ได้ตัดภาพมาที่ฝ่ายราชาปีศาจนะครับที่อาณาจักรปีศาจนะในห้องประชุมนี่โวยวายกันใหญ่เลยครับบอกเฮ้ยจะบอกว่าพวกเขายอมจำนนให้เรางั้นเหรอทั้งที่มีกำลังรบระดับที่ล้มไวเวิร์นได้เนี่ยนะซึ่งคนพูดก็คือพี่กาสนะครับพี่เกาะนะฮะไอ้เจ้าลันดันก็บอกเฮ้ยมีเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าเนี่ยบีเซลบอกนะครับผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ก็ทำได้แค่ยอมรับเท่านั้นเพราะว่าฝ่ายเขาเนี่ยมีเจ้าหญิงแวมไพร์แล้วก็ยังมีทูตสวรรค์จอมทำลายล้างอยู่ด้วยนะไอพี่กาสนี่นานี้จริงเหรอวะเฮ้ยเจ้ามหาปาลูลูชี่คนนั้นเนี่ยนะกับผู้ที่กล่าวกันว่าแข็งแกร่งที่สุดในเผ่าทูตสวรรค์นะไอเจ้ารันดันนี่กุมขมับเลยนะครับบอกเฮ้ยไม่จริงไม่จริงแต่บีเซลยังบอกนะครับบอกไม่ใช่แค่นั้นนะแม่งยังมีกองทัพ High Elf อีกด้วยแล้วก็ฝูง Infernal Wolf อีกแถมไม่พอเนี่ยคนที่นำทางผมไปหาตัวแทนหมู่บ้านอ่ะไอสัตว์คือทูตสวรรค์นักฆ่าเลยนะครับโอ้โหชิบหายผมเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่รอดแน่ๆแล้วเนี่ยพี่กาสก็บอกนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่โค่นไวเวิร์นลงได้ก็เป็นที่เข้าใจได้นะแต่ยังไม่จบนะครับเจ้าบีเซลบอกเฮ้ยยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังยื่นข้อเสนอที่จะอยู่ภายใต้กองทัพราชาปีศาจเองด้วยนะซึ่งแม่งผมก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะทันทีที่ปฏิเสธเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาซึ่งความโชคดีความโชคร้ายก็คือสามารถหารือกันได้อย่างเป็นมิตรครับไอ้เจ้าลันดันนี่กุมขมับอย่างเดียวเลยนะครับบอกอุ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงเจ้าบีเซลก็บอกเนี่ยถึงขั้นได้รับของฝากมาด้วยนะครับพี่กาสนี่ถอดหมวกแล้วนะครับบอกเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องให้ราชาปีศาจก่อนแต่พี่กาสนะครับไม่สนใจนะครับแกะดูเลยนะก็บอกดูคล้ายแอปเปิลก็จริงนะแต่สีกับรูปร่างนี่มันสวยจังเลยถ้างั้นก็ต้องทดสอบพิษกันหน่อยนะครับแล้วก็แดกแม่งเลยนะฮะปรากฏว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮียอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยแอปเปิลเนี่ยไอ้เจ้าบีเซลนี่บอกเฮ้ยทำโดยพลการไม่ได้นะแต่ว่าก็ไปเห็นผ้าพอดีนะฮะไปเห็นผ้า มันก็หยิบขึ้นมาบอกเฮ้ยผ้าผืนนี้อย่าบอกนะว่าเฮ้ย Demon Spider เหรอไม่สินี่มันน่าจะเป็น Great Demon Spider งั้นเหรอพี่กลาสนี่เฮ้ยอะไรนะไอ้เจ้าตัวที่ราชาปีศาจเมื่อ2รุ่นก่อนปะทะด้วยแล้วเสมอกันนะมีไอ้ตัวเหี้ยอย่างนี้อยู่ในหมู่บ้านนี่เหรอเนี่ยเฮ้ยบ้าไปแล้วไอ้เจ้าลันดันได้ยินปุ๊บเฮ้ยผมขอลาออกผมขอลาออกครับแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายวันนะครับภาพตัดกลับมาที่หมู่บ้านฮิราคุอีกทีนะฮะไอสัตว์มังกรมาครับมังกรมานะครับรอบนี้นะฮะไอ้เจ้ามังกรก็แนะนำตัวนะครับบอกนามของข้านะชื่อโดรามเป็นมังกรผู้สืบเชื้อสายมาอย่างยาวนานแล้วคนใช้ก็เดินมาหานะครับบอกนี่เป็นของฝากติดไม้ติดมือนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคนนี้มันชื่อกุจิหรือเปล่านะใช่ไหมฮิราคุก็เปิดออกมาดูเป็นดาบนะครับบอกอุ้ยดูแพงจังเลยเนี่ยได้รับของดีมาเลยนะครับเนี่ยว่าแต่วันนี้มีธุระอะไรหรอครับไอ้เจ้ากุจิก็บอกครับผมท่านโดรามในท่านของข้าเนี่ยมีรังอยู่ที่ภูเขาทางใต้จากที่นี่ครับค่อนข้างห่างไกลออกไปพอสมควรนะแต่ก็เรียกว่าอยู่ใกล้ๆก็ได้ครับวันนี้ก็เลยมากล่าวทักทายครับผมไอ้เจ้าฮิราคุก็ขอบคุณนะครับแต่ว่านายท่านของคุณเนี่ยก้มหัวไว้ตลอดนี่คืออะไรเนี่ยไอ้เจ้ากุจิก็บอกอุ้ยผมเสียมารยาทสินะครับเฮ้ยนายท่านยกหัวขึ้นเร็วๆไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกอุตส่าห์มาหาทั้งทีนะก็อยากจะต้อนรับเข้ามาอยู่หรอกครับแต่ไซส์ขนาดนี้ก็ลำบากอยู่นะตัวใหญ่มากเลยไอ้เจ้ากุจิก็บอกนายท่านครับช่วยหดตัวให้เล็กลงด้วยครับไอ้เจ้าโดรามก็แปลงร่างเป็นคุณลุงนะฮะกุจิบอกเฮ้ยนายท่านครับกล่าวทักทายอีกครั้งด้วยไอ้เจ้านายท่านก็นามของข้าคือโดรามเป็นมังกรผู้สืบเชื้อสายมาอย่างยาวนานแม่งพูดโคตรเกรงเลย เหงื่อตกด้วยนะไอ้เจ้าฮิราคุบอกหรือว่านี่จะเป็นการกำหนดบทพูดมาแล้วเพื่อกันความผิดพลาดกันเนี่ยและตอนนี้ก็มารับรองในบ้านกันนะครับไอ้เจ้าโดรามนี่บอกโอ้ยเหล้าโคตรอร่อยเลยเนี่ยข้าจะไม่กลับไปแล้วจะอยู่ที่นี่นะ <laughs> ไอ้เจ้ากุจิบอกเฮ้ยไม่ได้นะครับนายท่านเนี่ยถ้าไม่คุ้มกันลังเนี่ยจะทำให้หลายคนโกรธเอาได้นะไอ้เจ้านายท่านก็โวยวายใหญ่นะครับโดรามโวยวายบอกเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าเป็นที่นี่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยยังโจมตีเพื่อสกัดกั้นได้ไอ้เจ้ากุจิก็โอ้ยอยู่นานไปแล้วสร้างความเดือดร้อนให้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะครับนายท่านกลับลังได้แล้วได้ของฝากมาแล้วด้วยนะครับตั้งมากมายแล้วกลับได้แล้วและนายท่านโดรามก็จะกลับแล้วนะครับบอกจะแปลงร่างเป็นมังกรแล้วนะครับยังอยู่ในบ้านอยู่เลยไอ้เจ้ากูจิบอกเฮ้ยนายท่านเดี๋ยวค่อยแปลงร่างตอนออกไปข้างนอกสิครับและตอนนี้พวกโดรามก็กลับรังเรียบร้อยแล้วนะฮะไอ้เจ้าฮิราคุก็คิดนะครับบอกเนี่ยควรจะคิดเรื่องการรองรับแขกผู้มาเยือนในฐานะหมู่บ้านไทจูไว้สินะแล้วภาพก็ตัดมานะครับตอนนี้ฮิราคุอยู่กับพวกน้องเอลนะฮะมันก็บอกนะครับว่าคิดมาแล้วนะการยืนคุยอยู่ตรงประตูทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ดีจริงๆนั่นแหละแต่ถึงอย่างนั้นนะแต่จู่ๆจะต้อนรับเข้าบ้านเลยมันก็ไม่ดีก็เลยอยากจะสร้างเรือนรับรองแขกไว้น่ะความใหญ่ประมาณให้4คนอยู่ได้สบายๆคิดว่ายังไงบ้างพวกน้องเอลก็บอกไม่ค่ะฉันคิดว่ามันเล็กเกินไปนะการที่จะมาหมู่บ้านนี้เนี่ยต้องข้ามภูเขาแล้วก็ลุยผ่านป่ามาค่ะแขกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของราชาปีศาจไม่ก็มังกรแต่ตามปกติแล้วเนี่ยน่าจะเดินทางกันมาด้วยจำนวนคนที่เยอะเลยค่ะจากที่ประมาณคร่าวๆนะคิดว่าสร้างไว้สัก30คนกันเถอะค่ะไอ้เจ้าฮิราคุก็โอเคเยี่ยมไปเลยนะครับแล้วก็ลงมือสร้างเรือนรับรองแขกกันนะฮะต่อไปก็เป็นเรื่องของการวางตัวให้การต้อนรับแขกนะพวกแกรนมาเรียเนี่ยรับหน้าที่เฝ้ายามบริเวณรอบๆนะจ๊ะแทนที่จะบอกว่าค้นพบแขกผู้มาเยือนแล้วก็นำทางไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการพาไปที่ทางเข้าหมู่บ้านแบบคุมตัวไปมากกว่านะไม่ใช่การต้อนรับเลยอีกอย่างเนี่ยพอซาบูต้งส่งเสียงเตือนภัยนะไอ้เจ้าพวกลิซาร์ดแมนนี่มันคึกเลยนะครับบอกเฮ้ยไปจัดมันเลยไหมไปจัดเลยเอ้ยไปบวกดีกว่าเพราะอย่างนั้นนะครับก็เลยมีสัญญาณเตือนภัยใหม่นะจะมีการแจ้งเตือนว่ามีแขกมาเยือนโดยให้พวกน้องเรียนได้ทำระฆังให้นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของการออกไปต้อนรับแขกที่มาเยือนนะตอนแรกก็เสนอไปมี3คนเนี่ยฉันน้องลูน้องเทียนะแต่ว่าก็โดนคัดค้านโดยน้องแอนนะฮะน้องแอนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการออกไปต้อนรับแบบน้อยคนค่ะแถมไม่พอลิซาร์ดแมนนะครับบอกต้องคาดการณ์ถึงกรณีที่ศัตรูจะปลอมตัวเป็นแขกมาเยือนด้วยนะซึ่งผลสรุปนะครับก็มีฮิราคุนะครับน้องลูน้องเทียน้องแอนแล้วก็น้องเลียนะครับแถมไม่พอมีลิซาร์ดแมนด้วยนะฮะส่วนน้องฟอร่าเนี่ยฮิราคุก็ขอให้เธอช่วยรับหน้าที่จับตาดูเมื่อมีแขกเข้าพักตอนค่ำนะซึ่งน้องฟอร่าเนี่ยก็ถามให้จับตาดูตลอดเลยไหมคะดูเหมือนว่าน้องฟอร่าเนี่ยกับลูจะเป็นแวมไพร์เหมือนกันนะฮะก็เลยไม่มีปัญหากับการโต้รุ่งเป็นเวลาหลายคืนนะซึ่งการเตรียมการแบบนี้ไว้นะครับมันก็มีประโยชน์แล้วนะแล้วก็มีแขกผู้มาเยือนใหม่นะครับบอกผมเนี่ยชื่อกราฟนะเป็นเผ่าหูสัตว์หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยผมมาชื่อกราฟมาจากหมู่บ้านฮาวลิงนะที่อยู่ในภูเขาตะวันออกพวกเราเนี่ยอยากผูกมิตรกับหมู่บ้านแห่งนี้นะน้องลูได้บอกเดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเองนะแล้วก็เดินมาอุ้ยขอบคุณนะคะที่มาเนี่ยอยากจะนำทางไปยังที่พักอยู่หรอกค่ะแต่จำนวนคนในตอนนี้ของพวกคุณเนี่ยคือครบทุกคนแล้วใช่ไหมไอ้เจ้ากราฟก็บอกว่าใช่แล้วน้องลูก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะถือว่าคนอื่นเป็นศัตรูนะแล้วก็ทำหน้าโหดนะฮะแล้วเจ้าคุโรก็พาคนอื่นออกมานะครับไอ้พวกที่ซ่อนตัวอยู่นะไอ้เจ้ากราฟนี่รีบขอโทษเลยนะครับบอกเนี่ยผมขอโทษด้วยนะดูเหมือนจะมีคนที่พลัดหลงไปอ่ะน้องลูก็บอกนะครับว่าแบบนั้นก็แย่สิ ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยเช็คให้แน่ใจก่อนจะดีกว่านะ แล้วก็อย่าทำอะไรโดยพลการล่ะแม้แต่ตัวฉันเองก็มีคนที่ต้องเกรงใจอยู่นะ แล้วพวกกราฟก็เข้ามาที่เรือนรับรองนะครับตอนนี้พวกน้องแอนก็มาเตรียมต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องก็บอกนะครับอีริชัยมาเซค่ะ <laughs> ไอ้เจ้าฮิราคุดูเหมือนจะพอใจกับการบริการของพวกน้องแอนนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องลูก็บอกพวกแขกนะครับว่ารออยู่ที่นี่ก่อนนะคะแล้วก็เดินออกมานะครับแล้วก็ลงประตูห้องเลยนะฮะล็อกกลอนเรียบร้อยนะครับไอ้เจ้าฮิราคุบอกเฮ้ยหมายความว่ายังไงเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันเหมือนขังไว้เลยนะน้องเทียก็บอกหัวหน้าหมู่บ้านคะไม่รู้สึกเอะใจบ้างหรอการที่ผู้มาเยือนจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรอ่ะจะต้องเตรียมของฝากมาด้วยนะไอ้เจ้าฮิราคุก็แสดงว่าไม่ได้มาแบบเป็นมิตรงั้นหรอไอ้เจ้าน้องเทียก็บอกก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้มาแบบปกติเนี่ยก็จะรับรองแบบปกติไม่ได้นะแต่ไม่พอเดี๋ยวฉันติดใจตรงที่มีการทิ้งทหารซุ่มโจมตีเอาไว้2คนด้วยค่ะน้องลูก็บอกว่าใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยลดระดับการรับรองลงไป1ขั้นยังไงล่ะฮิราคุก็ถามนะครับพวกแกนมาเรียคูเดลที่คอยเฝ้ายามเนี่ยไม่สังเกตเห็นทหารพวกนั้นหรอน้องเทียก็บอกนะครับว่าสังเกตเห็นค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แบบดูเป็นภัยคุกคามก็เลยปล่อยเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะไปกล่าวตักเตือนให้นะคะและตอนนี้ฮิราคุก็มาดูเมนูที่เอาไว้ให้แขกรับรองนะครับมันก็จ้องแบบมันมีแต่ผักเนี่ยไอ้เจ้าน้องแอนก็บอกว่าเป็นอะไรไปหรอคะฮิราคุก็บอกว่าเทียบกับของที่เสิร์ฟให้โดรามก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ดูเหมือนน้องแอนจะรู้อยู่แล้วนะครับก็บอกคุณภาพแย่กว่าสินะฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจแล้วมันเป็นความแตกต่างระหว่างพวกที่มีดาบไปเป็นของฝากกับมามือเปล่านะคะฮิราคุก็ถามนะครับแล้วตั้งใจจะไม่เสิร์ฟไวน์หรอแต่น้องไม่ตอบอะไรนะครับทำหน้าโหดอย่างเดียวเลยนะเจ้าฮิราคุก็บอกเข้าใจแล้ว <laughs> แต่ดูเหมือนว่าฮิราคุก็ไปดึงดันจนเสิร์ฟไวน์ได้นะครับแต่ว่าจำกัดจำนวนแค่เสิร์ฟคนละ2แก้ว2แก้วนะฮะไอ้เจ้าฮิราคุมันคิดว่าจนกว่าจะชัดเจนว่าเป็นศัตรูนะก็มีมารยาทไว้ก่อนดีกว่าจากนั้นเจ้าฮิราคุก็เริ่มสอบถามข้อมูลนะครับเดินเข้าไปถามนะฮะหมู่บ้านฮาวลิงเนี่ยเป็นสถานที่แบบไหนหรอไอ้เจ้ากราฟก็เริ่มโม้นะครับบอกเนี่ยได้ยินมาว่าสร้างมา 1,000 ปีแล้วนะแต่ว่าความจริงเนี่ยน่าจะสักครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณ500 ปีแหละมั้งมีกันอยู่5หมู่บ้านนะแต่ละหมู่บ้านมีคนราวๆ100 คนประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นมนุษย์อสูรยังไงล่ะเนี่ยมีหูด้วยนะซึ่งหมู่บ้านฮาวริงนั้นนะใช้ชีวิตด้วยการล่าสัตว์กับขุดแร่เป็นหลักครับและยังทำการค้าขายกับมนุษย์ที่อยู่อีกฟากของภูเขามาตลอดแต่ช่วงนี้เนี่ยเกิดปัญหากับทางนั้นขึ้นมาการค้าขายจึงหยุดชะงักลงนะและตอนที่กำลังหาแหล่งค้าขายใหม่อยู่ก็หมายตามหมู่บ้านไทจูของเราไอ้เจ้าฮิราคุก็ถามนะครับว่ารู้เรื่องหมู่บ้านนี้มาจากไหนหรอเจ้ากราฟก็บอกนะครับว่าหนังสือแจ้งจากผู้ใต้บังคับบัญชาของราชาปีศาจนะซึ่งน้องเทียนะครับก็ไปนั่งคุยกับพวกหมู่บ้านเฮาลิงนะครับกำลังล้วงข้อมูลอยู่นะไอ้เจ้าคนหมู่บ้านเฮาลิงก็พูดใหญ่เลยนะครับน้องเทียก็นั่งอ่อยนะฮะเจ้าฮิราคุนี่ชมเลยนะครับบอกว่าเทียที่พึ่งพาได้จริงๆเลยซึ่งข้อสรุปนะครับก็คือพวกกราฟกับหมู่บ้านฮาวลิงเนี่ยมาโดยสันติสุขนะครับเป็นมิตรไม่มีอะไรแอบแฝงนะฮะซึ่งเช้าวันต่อมาเนี่ยก็มานั่งคุยกันนะครับไอ้ทางด้านกราฟจากหมู่บ้านฮาวลิงเนี่ยมันก็บอกว่าต้องการค้าขายแต่ว่าแบบหมู่บ้านมันไม่ได้ใช้เงินนะก็คือหมู่บ้านมันนะไม่มีการใช้เงินนะครับใช้ของแลกเปลี่ยนกันเอานะไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกทางผมก็เช่นกันนะครับแล้วมันก็คิดแต่ว่า เงินนี่สักวันจะจำเป็นขึ้นมาหรือเปล่านะไอ้เจ้ากราฟก็บอกนะครับเดิมทีแล้วหมู่บ้านของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องสลับกันจัดตั้งตลาดนะแต่ว่าแบบหมู่บ้านของมันเนี่ยฮาวลิงเนี่ยกว่าจะเดินทางมาถึงไทจูมันก็ไกลมากนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วยมาที่หมู่บ้านของเราได้ไหมซึ่งไอ้ทางฮิราคุก็บอกเรื่องนั้นพวกเราเองเนี่ยก็ติดเงื่อนไขเดียวกันเลยไอ้เจ้ากราฟก็บอกนะครับว่าพวกคุณอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่าจะคุ้นชินกับการเดินทางในป่านะไอ้เจ้าฮิราคุได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็นั่งคิดนะครับพอพูดมาแบบนี้ก็โอเคก็ได้ว่าแต่รอบแรกเนี่ยจะแลกเปลี่ยนอะไรหรอเจ้ากราฟก็บอกนะครับว่ารอบแรกเนี่ยจะอยากแลกเปลี่ยนเป็นพวกอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพวกแร่มีหลายสีเลยนะแล้วก็มีพวกสีที่ใช้ทานะผลิตภัณฑ์เครื่องเงินผลิตภัณฑ์แก้วผลิตภัณฑ์เหล็กหลายอย่างเลยฮิราคุนี่บอกอุ้ยมีแต่ของที่อยากได้เต็มไปหมดเลยทางกราฟก็บอกนะครับแต่ส่วนพวกเราเนี่ยต้องการอาหารนะไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกอุ้ยได้เลยถ้างั้นเนี่ยจะเอาพวกผลผลิตจากไร่ไปให้แล้วกันนะและแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เองนะครับการแลกเปลี่ยนกับหมู่บ้านเฮาลิงก็เลยเริ่มต้นขึ้นนะฮะและตอนนี้พวกกราฟก็กำลังจะกลับนะครับมันก็จับมือกับฮิราคุแล้วก็บอกว่า เรื่องของฝากติดไม้ติดมือเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้เนี่ย เราเนี่ยขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้เอาอะไรติดมือมาเลยเพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยไม่มีขนบธรรมเนียมแบบนั้นน่ะไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกเว้ยไม่เป็นไรสบายมากสบายมากนะเจ้ากราฟก็บอกถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้ของนะแต่ว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยยากจนคงจะเอาของดีๆมาให้ไม่ได้นะต้องขอโทษด้วยฮิราคุก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกความจริงแล้วของที่จะเอามาให้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบจะดีหรือว่าไม่ดีหรอกนะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกต่างหากอยากจะให้อะไรอย่างนี้กราฟได้ยินแบบนี้นะครับก็โล่งใจนะครับบอกอุ้ยขอบคุณมากเลยนะแล้วเวลาก็ผ่านไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงวันที่ต้องไปเข้าร่วมตลาดที่หมู่บ้านเฮาลิงกันแล้วไอ้เจ้าฮิราคุก็ขอโทษด้วยนะความจริงฉันก็อยากจะไปเข้าร่วมด้วยนะแต่น้องลูบอกเอ้ยเนี่ยมันไม่ดีมั้งถ้าอยู่ๆผู้นำโผไปเนี่ยจะถูกฉวยโอกาสเอาเปรียบเอาสิแล้วเจ้าน้องเทียก็บอกนะครับผลจากการจับฉลากเนี่ยฉันจะรับหน้าที่ไปแทนหัวหน้าหมู่บ้านเองค่ะซึ่งแต่เดิมนะครับกำหนดการเดินทางเนี่ยมัน10วันนะแต่ว่าไปคุยกับโดรามแล้วนะครับโดรามมันจะแบบแบกทุกคนไปให้นะโดยแลกกับของตอบแทนเป็นไวน์1ถังซึ่งตั้งแต่ที่มาเยี่ยมเยือนครั้งแรกนะครับโดแรมก็แวะมาเที่ยวมากินเหล้าที่นี่อยู่เสมอนะครับมาเมาซึ่งการมาทุกครั้งนะครับก็จะเอาอัญมณีหรือไม่ก็พวกอาวุธมาเป็นของฝากติดมือเสมอนะซึ่งการที่โดแรมมันจะแบกทุกคนไปโดยแลกกับไวน์1ถังเนี่ยโดแรมมันก็เป็นคนเสนอมาเองนะครับไอ้เจ้าฮิราคุก็เลยรับไว้นะและแล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มออกเดินทางไปที่หมู่บ้านฮาวลิงกันแล้วนะฮะซึ่งภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านฮาวลิงนะครับไอ้พวกคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็คุยกันนะเอ้ยเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่านะเนี่ยท่านกราฟเป็นคนไปตกลงเรื่องค้าขายเองเลยนะแต่ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับไอ้เหี้ยมังกรโผล่มาครับทุกคนเอ้ยเหี้ยมังกรตกใจกันหมดนะแต่พอมองดูดีๆแล้วเอ้ามีพวกของคุณเทียอยู่ด้วยนะฮะและแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายวันนะครับตอนนี้พวกเทียกลับมาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งฮิราคุก็ถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยน้องเทียก็บอกโอ้ยดีมากเลยค่ะแลกเปลี่ยนได้หมดเลยตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะกลัวอยู่นะคะแอปโปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองทำตามที่หัวหน้าหมู่บ้านบอกนะคะลองเอาให้ชิมก่อนพอทุกคนชิมไปปุ๊บก็อุ้ยอร่อยกันใหญ่เลยแป๊บเดียวเนี่ยก็มีคนมาเต็มไปหมดแล้วนะคะไอ้เจ้าโดรามนี่เศร้าเลยนะครับบอกเนี่ยไว้ที่เป็นของตอบแทนก็โดนขายไปหมดซะแล้วไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นเนี่ยมื้อเย็นนะดื่มไม่เต็มที่เลยนะเอาให้เมาปลิ้นเลยไอ้เจ้าโดรามได้ยินปุ๊บเนี่ยครับอุ้ยขอบคุณมากครับหัวหน้าหมู่บ้านตัวนี้เด้งเลยนะฮะน้องเทียก็บอกนะครับทางด้านหมู่บ้านฮาวลิงเนี่ยถามอย่างเชิงมาว่าให้คนย้ายมาอยู่ที่นี่บ้างได้ไหม ฮิราคุก็บอกว่าตอนนี้ต้องการคนเพิ่มอีกนะยินดีต้อนรับให้ย้ายเข้ามานะน้องเทียก็บอกว่าตอนนี้คนที่อยากย้ายมามีประมาณ20คนค่ะและแน่นอนค่ะทุกคนเป็นหญิงสาวหมดเลยค่ะไอ้เหี้ย <laughs> ผู้หญิงหมดเลยอีกแล้วไอ้เจ้าฮิราคุบอกอุ้ยตอนนี้หมู่บ้านกำลังขาดแคลนผู้ชายมันอย่างมากเลยนะแน่นอน <laughs> ผู้ชายคนเดียวเนี่ยฮิราคุไม่นับลิซาร์ดแมนไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกดีละถ้างั้นนะเราก็จะขอยื่นเงื่อนไขนะอย่างน้อยเนี่ยขอผู้ชายหนุ่มๆสัก2คนละกันและตอนนี้นะครับประชากรของหมู่บ้านฮาวลิงก็ย้ายมาแล้วนะฮะน้องผมส้มนะครับก็แนะนำตัวนะคะหนูชื่อเซนาค่ะเนี่ยหนูมาโดยที่แบบเตรียมใจไว้แล้วค่ะไม่ว่าจะทำยังไงกับฉันแบบไหนเนี่ยหนูเตรียมตัวโดนแล้ว <laughs> ได้โปรดนะคะอย่าทอดทิ้งฉันเลยนะอุ้ยไอ้เจ้าฮิราคุที่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมใจไปแบบน่าสะเทือนใจยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ยังไงก็เถอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมเตียงมาให้แล้วนะพอได้ยินปุ๊บนะครับน้องเซนานี่หูตั้งเลยนะครับชิบหายเตรียมเตียงไอ้เจ้าฮิราคุก็บอกยังไงก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นไปสักพักก่อนนะเดี๋ยวพอชินแล้วเนี่ยเราจะรับฟังความต้องการของเธอนะว่าชอบบ้านประมาณไหนแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะฉันน่ะไม่ไล่เธอออกไปไหนหรอกโอ้โหไอ้เฮียฮิราคุนะครับน่ารักขนาดนี้ไล่ได้ก็โอ้โหปีศาจร้ายไอ้เจ้าน้องเซนาก็ดีใจใหญ่เลยนะครับบอกขอบคุณมากค่ะฮิราคุก็ถามนะครับแล้วว่าแต่ผู้ชายอยู่ไหนล่ะน้องเซนาก็บอกฉันพามา3คนค่ะนี่เลยโชตา3คนไอ้เหี้ยเอาเด็กมา <laughs> เอาเด็กมาพวกสาวๆเอลนี่มองตาเป็นมันเลยนะครับบอก ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องรออีก5ปีรออีก5ปีไอ้เหี้ยสาวเอลจ้องจะเล่นคุณแล้วนะครับน้องโชตาทั้งหลายโดนแน่นะน้องก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับทำหน้างงๆอยู่นะฮะโอ้หารู้ไหมเนี่ยแบบจะโดนเอลเล่นเลย <laughs> ไอ้เจ้าฮิราคุนี่บอกฝากด้วยนะอนาคตของหมู่บ้านไฮจู <laughs> ฝากไว้กับน้องๆโชตาแล้วแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย